Sing your praise is a war to forgive my son. Every two, every word. It's actually wait for his sin. Keep us safe from sin. Till the stand that he comes. Swimming what I open. Give me your pillow, say. It's a light. It's a light. Take my hand. Up the name and never live. Yeah, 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 yeah. Something wrong, something light. Every night tonight, everyone is the light. This war is a lie. It is not your fly. Everything's not to fly. Yeah. Swimming what I love it. Give me your pillow, say. It's a light. It's a light. Take my hand. Up the devil, devil.
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ชื่อปิ๊ดครับผม
ชื่อจริงนามสกุลจริง
พิศาลครับผม
ครับผม
นามสกุลนนสูงนะฮะ
ทำอาชีพอะไรอยู่
อ๋อร้องเพลงกับอาชีพสักครับ
อ๋อช่างสัก
เป็นช่างสัก
อุ้ยดาชอบมากเลยอะ
ได้ครับ
ต้องมาอยู่ด้วยกันแล้วแหละ
อยากจะกดมาบอกว่าร้องดีมากนะครับผม
ผมก็กดมาเพื่อที่จะบอกว่าชื่นชอบมาก พี่เต็มที่แล้วพี่เผ็ดมากเลย
ผมพูดกับคุณตรงๆเลยนะ ไม่อ้อมค้อมไม่จีบไม่ใดๆทั้งสิ้น ผมมีจี๊ดจี๊ดแบบคุณเนี่ย คนหนึ่งในทีมผม ถ้าคุณมาอยู่ทีมผม ผมจะให้เขา battle กับคุณ คราวนี้อยู่ที่ว่าคุณกล้าที่จะ battle กับเขาหรือเปล่า
โอ้โห ล็อกหรือเปล่าล็อกหรือเปล่า
พี่ไม่ต้องไป battle กับใคร พี่จะเป็นชาวร็อกคนแรกในทีมดา แล้วดาจะร้องเพลงร็อกกับพี่ค่ะ
ผมไม่ได้เตรียมใจมาเลยพี่ ไม่คิดว่าจะ4 คนเลยพี่
แปลว่าคุณตัวจริง
แต่พี่โจกับพี่สิงโตไม่พูดอะไรเลย
คือผมจะบอกว่าผมชื่นชอบคุณมากเลย
พูดแล้วไง ชอบ
ชอบผลงานคุณมากเลยและในทีมผมเนี่ยมันมี ไอ้แบงค์มันร้องลูกทุ่งอยู่ ผมก็ไม่รู้ว่า คุณจะ battle กับไอ้แบงค์ไหวไหม
คุณไนท์ของผมนี่นะครับ ร้อง Highway to Hell ของ AC/DC
แสบมากพี่
คุณเอา Metallica ขึ้นมา มันจะไปมีอะไรจะไปเหมาะกว่านี้เราพะโธ Metallica มันต้องเจอกับ AC/DC
เราเมโลดี้ได้เราวากได้เราปีดได้เราได้หมดจริงๆ
และจะเป็นคู่ร็อกที่พีคที่สุด ในรายการ The Voice Thailand
แต่แบงค์ร้องลูกทุ่งเจ๋งมากนะผมจะบอกให้
โอเคครับผมเลือกเลยดีกว่าฮะ
ครับ
ขี้เกียจฟังพวกผมคุยกันแล้วเหรอ
ไม่ใช่พี่เดี๋ยวผมจะตัดสินใจไม่ถูกไปกว่านี้ฮะ ผมอยู่กับเจดีกว่าฮะ
แกะผมออกมาแกะผมออกมาพี่ขอร็อกร็อกขอร็อกร็อกขอร็อกร็อกทีนึง
อ๋อล็อกๆใช่ไหม มีเวลาสัก 2-3 นาทีไหม
หากเธอไม่ว่าอะไร
โอ้ชาวร็อก
ขอร็อกร็อกส่งพี่เขาหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวเจอกัน